สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องปาริชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น อี พี นะคะ ที่เราทำขึ้นหลังจากที่ประเทศไทยเราแต่ละจังหวัดนะคะ ผ่านมรสุมฝนฟ้าคะนองกระจายนะคะ <laughs> เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเอ้ยลิ้นเป็นอะไร คือช่วงนี้ฝนตกเนาะ เพื่อนๆที่เลี้ยงไม้ด่าง หรือต้นไม้ทั่วไปอาจจะปวดหัวนิดนึง เพราะว่าต้นไม้เราเนี่ยก็คือจะเกิดปัญหาดูบ้านเฟิร์นลมแรงเพื่อนๆ ต้นไม้ของเราเนี่ยจะเกิดปัญหาคือช้ำน้ำนะคะ แต่วิธีแก้มันก็มีนะคะ เพื่อนๆช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะต้องงดรดน้ำไปก่อนก่อนนะคะ อย่างเนี่ยบอนกระดาษด่างเพื่อนๆจำได้ไหม บอนพวกนี้เป็นต้นที่เฟิร์นเคยทำคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อนๆไปเปิดดูได้นะ เดี๋ยวเฟิร์นอาจจะแท็กไว้ว่า น้องเขาเนี่ยกำลังจะตายแล้วนะคะ อยู่ในขุยมะพร้าวที่แบบไม่โอเคเลยช้ำน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็โตช้า เฟิร์นก็เลยลองแก้นะคะ เฟิร์นลองปรับเพราะว่าก่อนหน้านี้เฟิร์นเอาไว้ในร่ม นะคะ เพราะเห็นเขายังเล็กอยู่แล้วก็ อาจจะไม่ค่อยทนแดดทนฝนอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนเนี้ย เฟิร์นก็เลยลองปรับเปลี่ยนดินใหม่นะคะ ถ้าเพื่อนเห็นจะเป็นดินผสมภูเขาไฟกากมะพร้าวน้อยลงนะคะ แล้วก็ใช้ดินมากขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนสังเกตเนี่ย แล้วก็เอามาตั้งกลางแดด ถามว่ากลางแดดแค่ไหนก็ เป็น outdoor ค่ะเพื่อนๆ อยู่ใต้ร่ม ของต้นใหญ่เขานะคะ ต้นใหญ่ บอนกระดาษใหญ่ที่บ้านนะคะ บอนกระดาษที่บ้านเฟิร์นใหญ่มากเลยนะ แต่ต้นนี้ไม่ค่อยมีลูกนะคะ อันนี้ไม่ใช่ลูกของเขานะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจว่าลูกเขาจะดกขนาดนี้ ต้นนี้ยังไม่มีลูก ซึ่งเฟิร์นคิดว่า ไข่ข้างในเต็ม เพราะว่าไม่เคยแบบได้ลูกจากต้นนี้เท่าไหร่เลย แล้วคือเขาโตมากแล้วนะคะ จริงๆเราตัดข้อตัด ช้ำข้อยังได้เลย แต่ว่าเฟิร์นก็ยังไม่ได้อยากจะ ทำอะไรตอนนี้ เฟิร์นอยากให้เขามีหน่อนะคะ ขึ้นมา อย่างเช่นต้นเนี้ยก็เป็นหน่อขึ้นมา เนี่ยค่ะ พอขึ้นมาปุ๊บเขาติดแม่อย่างเงี้ยเขาก็จะแข็งแรงนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม อันนี้สองหน่อนะคะ อันนี้ด่างไม่ค่อยเยอะมาก มันจะเป็นลายแบบ อันนี้ยังไม่ถือว่าด่างนะคะ เหมือนเป็นลายใบแบบพับมากกว่านะคะ ต้นไม้เนี่ยที่เราเอามากลางแดดเนี่ย ถ้าเป็นแบบพวกบอนกระดาษด่างเนี่ย ใบมันจะชันขึ้น ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม ใบตั้ง เพื่อนๆเคยเห็นไหมว่า เอ๊ะทำไมเราปลูกบอนกระดาษด่างที่บ้านเราอะของคนอื่นนะ ใบเขาชันตั้งขึ้น สวยงามแบเป็นพัด พัดโบกตั้งขึ้นอย่างเงี้ย แต่ทำไมของเราเนี่ย โอ้ ใบสะงอกสะแงกเนี่ย เหมือนต้นเนี้ยอะ เพื่อนบางคนปลูกเด็กๆเนี่ย สะงอกสะแงกทำไมไม่ชันชูชันขึ้น ทำไมไม่ตั้งขึ้นอย่างนี้ เหมือนคนอื่นเขาแล้วก็โตช้านะคะ ข้อสำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนอันนี้นะคะ แดด นะคะ แดดเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวการคือแดด เนี่ย ถ้าสมมติโดนแดดไปสักพักใบเขาจะชี้ขึ้นนี้ เพราะว่าหนึ่งเขาได้รับแสงแดดเต็มที่นะคะ สังเคราะห์แสงก็มีคือมีอาหาร และยิ่งบอนกระดาษเนี่ย บอนกระดาษด่างเนี่ย คือตรงที่ด่างเนี่ย มันก็คือจะไม่มีคลอโรฟิลล์ถูกไหมคะเพื่อนเนี่ย เห็นไหม มันจะไม่มีคลอโรฟิลล์ เขาก็สังเคราะห์แสงไม่ได้ ถ้ายิ่งเราไปไว้ในร่มนะคะ ไปไว้ในร่มเนี่ย น้องเขาก็ยิ่งแบบมีปัญหา เหมือนประมาณว่าโตช้า สารอาหารน้อยอะไรอย่างเงี้ย คอไม่แข็ง เฟิร์นเคยแก้นะคะ ต้นไม้ที่บ้านอะที่มีปัญหา โดยการเอามาวางให้โดนแดดอะ เดี๋ยวเช่นต้นนี้ นี่ต้นนี้เริ่มชันขึ้นมาอีกรอบนะคะ คือก่อนหน้าเนี้ย เฟิร์นเอาต้นเนี้ย ไปเก็บไว้ เพราะว่าน้องเขาอะเหมือนจะเน่านะคะ เหมือนจะเน่า เหมือนจะแบบโดนใบไหม้อะไรเงี้ย ทีนี้พอน้องเขาเริ่มแบบฟื้นขึ้นมาหน่อย เฟิร์นก็เลยเอาออกมา ตอนแรกถ้าเพื่อนๆจำได้ในเนี้ยจะมีลูกด้วยนะ ตอนนี้ลูกหายไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย พอสักพักเนี่ยเขาจะฟื้นงี้ ใบเขาก็จะตั้งขึ้นนะคะ ก็จะดีขึ้น แต่นี่เฟิร์นรู้สึกว่าใบเขาเริ่มตั้งเริ่มหงิกขึ้นแล้วนะ อันนี้คือหนอนรับประทานไปนะคะ เพื่อนไม่ต้องตกใจ <coughs> เนี่ยคนที่เป็นด่างอ่ะบางทีมันก็กรอบก็หลุดไปนะคะ เดี๋ยวใบใหม่เขาก็แทงมาเห็นไหมเฟิร์นเอามาตั้งได้แป๊บเดียวเองอะ ใบใหม่แทงมาแล้วจะบอกว่าใบใหม่แทงมาเนี่ยจะแข็งแบบเป็นแบบอย่างนี้เลย จะดีดแบบดีดขึ้นอะเพื่อนๆ เนี่ยจะเป็นใบชูขึ้นประมาณเนี้ย พอถ้าเพื่อนๆเอาไว้แบบไม่โดนแดดอะใบน้องเขาก็จะแบบงอๆลงหูช้างเหมือนกันอะนี่หูช้างต้นนี้ หูช้างต้นเนี้ยเห็นไหมช้ำน้ำไหม คือตอนแรกหูช้างต้นเนี้ยช้ำน้ำมากเพราะเฟิร์นเอาไปไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ดูแลดีเท่าที่ควร คือเจ้าของเขา ขายมายังไงเฟิร์นก็ รู้สึกเฟิร์นกระถางนี่กระถางเดิมด้วยมั้ง เพราะเฟิร์นไม่ใช้กระถางใสอยู่แล้วนะคะ เป็นกระถางเดิมดินเดิมของเขา แต่เฟิร์นก็รู้สึกว่าดินเขาก็ค่อนข้างแน่นอยู่นะ แต่เฟิร์นยังไม่ได้มีเวลาแบบดูแลต้นนี้เท่าที่ควร เฟิร์นมีต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ยพอเฟิร์นเอามาตั้งแดด เพื่อนๆสังเกต พอตั้งแดดปุ๊บแล้วฝนตกเนี่ย ใบดูดิ ใบแบบ เละช้ำน้ำ ถามว่าเพื่อนๆเสียดายไหม คือตอนเนี้ยใบเนี่ยมันช้ำน้ำทุกใบ ถ้าเพื่อนๆสังเกต มันช้ำน้ำเกือบทุกใบเลยนะ อันนี้ใบงอกมาใหม่ก็ยังช้ำอยู่นิดหน่อย เพราะว่าเฟิร์นเพิ่งเอาออกมา แต่ ใบที่ช้ำน้ำเนี่ยมันกำลังตั้งท้อง เขาเรียกตั้งท้อง <laughs> เขาเรียกใบใหม่นั่นแหละ แต่ว่าเฟิร์นเรียกกำลังตั้งท้อง เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย มันกำลังแบบป่อง ถ้าใบใหม่งอกออกมา เขาจะโตกว่าใบเดิมนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเอามาอยู่ในที่ที่มีแดดแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวพองอกมาเสร็จเนี่ย พอใบพวกเนี้ย มันเริ่มแห้งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักก็จะเป็นสภาพนี้แหละ มันเริ่มแห้งมันก็จะเริ่มแบบเป็นสีน้ำตาลนะ เพราะว่าเนี่ยช้ำแล้วมันกู้คืนไม่ได้แล้วมันไม่กลับมาใสขาวเหมือนเดิมแล้ว เป็นสีน้ำตาลปุ๊บ พอใบใหม่ มาสักสามสี่ใบแล้วใบพวกเนี้ยเริ่มโรยเฟิร์นจะต้องตัดออกเลย พอ เราไม่ต้องเสียดายนะ เพราะว่า ตัดไปใบหนึ่งอ่ะมันก็เหมือนข้อตามันก็ขึ้นมาใบหนึ่งเหมือนกันข้างล่างนะคะเฟิร์นเคยได้ยินจากพี่ที่เขาเป็นเจ้าของสวนเขาบอกมานะ ก็เดี๋ยวรอรอให้น้องที่ตั้งท้องคลอดออกมาก่อนนะคะ <laughs> ใบใหม่คลอดเดี๋ยวเฟิร์นก็จะได้แบบ ตัดนะคะ ตัดใบที่เสียทิ้งเพื่อลดภาระต้นเขา แต่ถ้าตอนนี้เราตัดไม่ได้นะ ถามว่าตัดได้ก็จริง แต่ว่าน้องเขาไม่มีใบมันก็เสี่ยงที่ว่า เขาจะสังเคราะห์แสงหรืออะไรแล้วรากเน่าได้เนี่ย อย่างใบเนี้ย ตอนแรกเนี่ยมันมีแค่สองใบ เฟิร์นก็เลยไม่ตัดใบนี้นะ เพราะใบนี้ยังไม่กลางเท่าไหร่ มันเป็นใบใหม่ เนี่ย เฟิร์นก็เลยทิ้งไว้ก่อน อ่า ถ้ายังไงวันนี้เราขอคุยเรื่องบอนกระดาษเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเฟิร์นจะมาให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องต้นอื่นๆต่อไปนะคะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ กดฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องเฟิร์นด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วย เฟิร์นจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะพัฒนาช่องต่อไปนะ พูดคุยซักถามติดต่อทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ได้นะคะ เฟิร์นสั่งไว้ใส่ไว้ในรายละเอียดแล้วนะ